ทุกคนกินข้าวผัดกะเพราคือกลับมาแล้วก็ไม่มีกุญแจเข้าห้องตลก ต้องให้เจ้าของห้องมาเปิดให้ โรงแรม สี่ร้อย <laughs> แต่ว่ามันเต็มทุกที่ทุกคนเขาต้องเข้าใจอะแบบ กูไม่รู้ว่ามันยุ่งอะไรก็ไม่รู้แบบทำไมคนเต็มทุกที่ โอเค แบบเทศกาลอะไรก็ไม่รู้ เอ่อ อันนี้นี่ your fried rice อันนี้ของอีผัวเดี๋ยว อันนี้เราซื้อมากิน สี่สิบ บาทไส้กรอก อันนี้ทุกคนมันคือ โครงไก่ในตำนานนะคะ ที่ตอนประถมเรากินตอนประถมมัธยมเรากินก็แบบอุ้ยดีใจมาก อันนี้ป้าป้า which one yours อันนี้โครงไก่ของอีผัวโครงไก่สับสองอัน อันนี้ skeleton chicken skeleton กูขอป้าป้าใช่ไหม chicken อะไร chicken เออ bone เหรอ เออ นั่นแหละ เดี๋ยวจะเปิดให้ดูแป๊บนึง choice
Oh, there you go. So what time Harry coming?
กำลังนินทา He gonna come soon
Okay.
so we can't go anywhere เลยแบบว่า If we here we can go.
Mm.
เดี๋ยวว่าที่กำลัง say ก็คือลูกไม่รู้จะอะไร เดี๋ยวลูกจะมา จะมาไม่ถูกเลย แค่คืนเดียวไม่เป็นไรหรอก ไม่มีกุญแจจริงๆ เขาก็ไม่ไม่มีเขาเขาให้มาผิดกุญแจนะ เจ้าของ เจ้าของเขาก็ดีอยู่แต่ผัวไปโวยวายใส่เขาก็คงแบบเออจะเอาไหมห้องแต่ <coughs> ต้องอยู่ไง ไม่เป็นไรหรอก ฉัน ฉันคือแบบ ฉันรอ ฉันก็รอนานนะแบบ ฉันกินข้าวฉันคนหิวไม่ไหวฉันเลยกิน ตอนแรกเงียบมากโรงแรมนี้จะบอกที่นี่ตอนแรกเงียบมากเลยนะคนมาปุ๊บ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 เขาตามจาก จี พี เอส หรือเปล่า เราไม่ได้อันน้ำ location ไว้ โอเค ไม่ได้บอกว่าพักที่ไหน โอเค คือทุกคนนะประมาณนี้ก็มาเต็ม กินข้าวกันเถอะ จบ